สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวขนมที่ตอนนี้เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆซีบ้านะครับ ผมจะมาชิมว่ารสชาติจะเป็นไงนะครับ แป้งหนึบๆ รสชาติกำลังดีไม่หวานมาก มันจะมีเป็นไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเหมือนกับเขาผสมแป้งกับช็อกโกแลตเข้าไปเลย มันไม่เป็นลักษณะเหมือนช็อกโกแลตลาวาไหลเหมือนขนมปังตัวอื่นของยี่ห้ออื่น ผมว่ารสชาติโดยรวมถือว่าโอเค ไม่หวานมาก รสชาติกำลังดี ราคาถือว่าค่อนข้างถูก ลองไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าที่มีในขายยี่ห้อ flavorfield นะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ